สวัสดีครับพี่เจ
สวัสดีครับพี่ตั้ม
พี่เจไหนๆก็มากันแล้วนะครับวันนี้พกเรื่องราวที่คุณแม่เคยเล่าเอาไว้ให้ฟังเนาะ
ครับผม
ครับเรื่องที่มีชื่อว่าอาวรณ์นั่นเองนะคำตอบในที่นี้ต้องให้พี่เจเป็นคนอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังทั้งหมดครับว่าคุณแม่เนี่ยถ่ายทอดให้กับพี่เจว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับแล้วก็พี่ๆในห้องสตรีมมิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีจ้ะ
ก็คือผม เรื่องนี้คือผม คุณแม่เล่าให้ผมฟังมาอีกทีนึงนะครับ ก็คือ เมื่อ60 ปีก่อนนะครับช่วงนั้นคุณแม่ผมอายุประมาณ 4-5 ขวบนะครับผม
ครับ
คือ คุณตาผมเนี่ยมีอาชีพเป็นคือในสมัยนั้นคุณตามีอาชีพตัดไม้นะครับมาขาย
อืม
แล้วก็คือว่า คุณยายเนี่ย จะพาคุณแม่ ไปขอทานเขานะครับ
อือฮึ
แล้วคุณแม่เล่าให้ฟังว่า มันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งทำให้ชีวิตคุณแม่เปลี่ยนไปเลย
ครับ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่า วันนั้นตื่นขึ้นมา ตอนเช้า เห็นคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันที่บ้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ด้วยความที่ไม่รู้ภาษาอะไรนะครับคุณแม่ก็ ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เห็นเขา มือพลวันกันจับนู่นจับนี่
อือฮึ
เอามะละกอมาฝานเอาแฟงมาปาด
ครับ
ตั้งหม้อต้มน้ำร้อน ด้วยความที่แม่เป็นเด็กคุณแม่ก็ ไม่ได้คิดเอะใจอะไร ก็เลยเดินไปหาพ่อไปถามคุณตาว่า แม่ไปไหน หนูหิวนมหนูอยากกินนม
<chuckles> อืม
คุณตาก็ไม่ได้พูดอะไร แต่คุณแม่เห็นว่าคุณตาร้องไห้ ก็เลย พี่ชายของคุณแม่ก็คือลุงของผมเนี่ยครับก็เลยมาพาแม่ออกมา หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็ช่วยกัน จัดแจงครับ สายๆช่วงสายๆก็เห็นว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาเอาผ้าสี มามุงไว้รอบบ้าน
ภาษีอา
ใช่ครับ
ครับ
ก็เหมือนกับเอาผ้าเอาเหมือนกับอาสนะ ของพระเนี่ยครับมาปู
อืม
ด้วยความที่คุณแม่ไม่รู้เรื่องอะไรคุณแม่ก็นั่งเล่นตามภาษาท่านนะครับ
ครับ
ช่วงสายๆก็มีคนเอาข้าวมาให้กิน มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ วันหนึ่งนะครับคุณแม่บอกว่าสมัยนั้น เขาก็ งานศพเขาไม่ได้เก็บไว้หลายวันนะครับผม
ครับ
ด้วยความที่ว่าการดองศพการเก็บศพมันไม่ได้ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ครับผม
อืม
หลังจากนั้น คุณตาเนี่ยก็เลยพาแม่ไปที่วัด ตอนนั้นคุณแม่ก็ยังไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยตายแล้ว
ครับ
ด้วยความที่ยังเด็ก คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่า เห็น แต่ห่อผ้าสีขาวเขาห่อ เป็นคนไว้แต่คือไม่รู้ว่าเป็นคุณยาย จนเขาจุดไฟเผา คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเห็นหมดเลยว่าเวลาที่ไฟ ไหม้ เนื้อไหม้กระดูกเนี่ย
อืม
เอ็นร้อยหวายเวลามันคดเวลามันงอมันเป็นยังไง
เผาแบบกองฟอนนะสมัยก่อนอืม
ใช่ครับ
ครับ
คุณแม่ก็เล่าต่อว่า ด้วยความที่เขาก็ไม่รู้ว่าตายมันคืออะไร ก็ไม่ได้คิดเอะไม่ได้คิดอะไรก็เลยถามกับคุณตาว่าแม่ไปไหน คุณตาก็เลยตอบคุณแม่ว่า แม่มึงไปเที่ยวเดี๋ยวก็กลับ
อืม
หลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรก็เลยหาเดินเล่นในละแวกนั้นนะครับจนงานทุกอย่างมันเสร็จ ก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ทีนี้ด้วยความที่ว่า คุณตาเป็นคนที่รักคุณยายมาก คุณตานี่ก็คือ ตรอมครับผม งานการก็ไม่ไปทำกินแต่เหล้าลูกเต้าก็ไม่ได้ดู
ตรอมใจครับ
ก็คือคุณตาเนี่ยมีลูกอยู่6 คนนะครับเป็นผู้ชาย3 คนผู้หญิง3 คนคุณแม่ผมเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง ด้วยความที่พี่ๆเขาก็โตกันหมดแล้วเขาก็ คนสมัยก่อนเขาก็ มีอะไรเขาก็ไปทำกันนะครับเหมือนกับไม่ได้ มาคอยดูแลเอาใจใส่อะไรคนในครอบครัวนะครับ
อืม
ที่คุณแม่เขาเล่าให้ฟัง พี่ก็ไปทางพ่อก็ไปทาง พ่อก็ไปหาเดินกินเหล้าครับเมามา ก็มานอนเกลือกกลิ้งที่บ้านมาอาละวาดที่บ้านจนคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านไม่ได้
ครับ
จนต้องหนีไปอยู่ในป่า ทีนี้พอเวลาคุณแม่เขาหิวข้าว เขาก็ออกจากป่ามาหาคุณตามาบอกคุณตาว่าหิวข้าวหนูหิวข้าวอยากกินข้าวแม่ไปไหน ทำไมไม่เห็นแม่ทำไมแม่มาหาหนู ด้วยความที่คุณตาก็เมาสุราอยู่ ก็โมโหให้คุณแม่ตะเพิด ไล่ทุบไล่ตีคุณแม่ จับมีดจับเสียมได้ก็ไล่เขวี้ยงไล่ขว้าง
อืม
คุณแม่ก็ได้หลบ ไปลี้อยู่ในป่าอีกเหมือนเดิมครับผม
ครับ
จนค่ำ คือไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย
อือฮึ
ตกค่ำก็เลย แอบเข้ามาในบ้านย่องเข้ามาในบ้านเพื่อจะมาหาอะไรกิน ก็ไม่มีอะไรให้คุณแม่กินเลย
ครับ
ไปเดินหาในหมู่บ้าน ว่าพี่อยู่ตรงไหนพี่สาวอยู่ไหนพี่ชายอยู่ไหน ถามคนนู้นถามคนนี้ก็มีแต่คนบอกไม่รู้ไม่เห็น
อืมส่ายหัวกันหมด
คุณแม่ก็เลย เดินกลับมาที่บ้านแล้วกลับไปนอนตรงที่ป่า ที่เคยหลบที่เดิม
อืม
ทีนี้คุณแม่เล่าให้ฟังว่าตกดึกคืนนั้นน่ะ คือดึกช่วงกี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้คุณแม่ได้ยินเสียงลักษณะเป็นคนเดินเหยียบหญ้ามาแคบแคบแคบมา คุณแม่บอกว่าได้กลิ่นแรงมากกลิ่นเหมือนกับ เนื้อไหม้ คือเหม็นจนฉุนจมูกเลย
อืม
คุณแม่ก็ลุกขึ้นมาดู ก็เห็นเป็นคุณยายเนี่ย เอาข้าวมาให้
ครับ
บอกว่านี่ข้าว รีบกินซะ กินแล้วกลับเข้าบ้านไปหาพ่อ
อืม
ด้วยความที่หิวคุณแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แกก็รีบกิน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 จนลืมนึกไปว่า คุณยายไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
ครับ
พอคุณแม่กินเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็เดินกลับไปที่บ้านก็ไปเห็นคุณตานอนจมกองอ้วกอยู่ก็เลย หาผ้าหาอะไรมาเช็ดให้ จนรุ่งเช้า ลุกขึ้นมา ก็เห็นคุณตาเนี่ยนั่งในท่าทีสลึมสลือ
อืม
คุณแม่ก็เลยเดินไปถามคุณตาว่า พ่อ แม่ล่ะแม่ไปไหน หนูหิวข้าวหนูอยากกินข้าว คุณตาก็ นั่งตัวสั่น กัดฟันไม่พูดไม่จา ก็ไล่ตะเพิดคุณแม่อีก
อืม
จะถามหาทำไมกันนักกันหนา รักมากใช่ไหมแม่มึง ไปไปอยู่กับแม่มึงไป มึงจะไปไหนก็ไป ก็จับถ้วยจับจานแถวนั้นเขวี้ยงใส่คุณแม่อีกคุณแม่ก็รีบหนีเข้าไปอยู่ที่ป่าอีก ก็นอน อดข้าวอดน้ำอีกเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยรุ่งเช้า ช่วงประมาณตี 3 ตี 4เลย คุณแม่บอกว่าไก่โฮ เสียงแรกเลย ได้ยินเสียงเป็นคนเดินมาอีกแล้วแต่ด้วยความที่มันมืดสลัวสลัวคุณแม่บอกว่าเห็นไม่ชัดว่าเป็นใคร
อืม
พอดีคุณแม่จะมี อีแดงนะครับก็คืออีแดงนี่เป็นหมาที่คุณแม่เลี้ยงไว้ อีแดงเนี่ยมันร้องเหงียงเหงียง เหมือนกับดีใจเวลาได้เจอเจ้าของเนี่ยครับผม
อืม
คุณแม่ก็เลยลุกขึ้นมาก็เห็นว่าอีแดงเนี่ยมันวิ่งไปหาเงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นคุณแม่ก็เลยถามว่าใคร นั่นใคร ก็ได้ยินเสียงตอบกลับว่าไอ้เตี้ย นั่นเองใช่ไหม มามามาลุกมา ได้เวลาไปทานข้าวแล้วไปทานข้าวในที่นี่คือไปขอนะครับผมไปขอทานเนี่ย
ครับ
คุณแม่ก็เลย ไปเอาของที่ ต้องใช้นะครับก็คือย่ามกับตะกร้าก็คือตอนที่คุณยายมีชีวิตอยู่ก็คือ ต้องไปเป็นประจำอยู่แล้ว คุณแม่บอกว่า คุณยายเนี่ย ก็พาคุณแม่เนี่ยเดินลัดป่าลัด ทุ่งนะครับ เพื่อที่จะไปที่ปากคิวรถที่หน้าหมู่บ้านนู้นก็คือเดินไกลมากเลย พอไปถึงคุณแม่ก็นั่งรอรถ แล้วก็ไปขอทานที่ในตัวจังหวัด
อืม
ด้วยความที่ระยะทางมันไกลนะครับถ้าไปกลับเนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงจนค่ำนู่นแหละกว่าจะมาถึงบ้าน พอกลับมาถึงเนี่ย ก็เห็นชาวบ้านเขาร้องเขาโห่ใส่นะครับว่าเนี่ย นี่เจอมาแล้วนี่เตี้ยมันอยู่นี่ ก็ได้ยินเขาพูดลัดหน้าลัดหลังกันโอ้มันไปไหนมาเนี่ยมันก็ตามหากันทั้งวันเลย ไปอยู่ไหนมาตามหากันให้ทั่วเลย นึกว่าไปจมน้ำจมท่าแล้ว ด้วยความที่คุณแม่ก็ไม่ได้รู้แต่สีสาอะไร ก็เลยคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ ชาวบ้านก็พาไปหาคุณตาคุณตาก็ตะเพิดใส่มึงไปไหนมา
อืม
ทำไมไม่อยู่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่อง ด้วยความที่คุณแม่ก็ยัง ไม่อะไรนะครับคุณแม่ก็เลยได้เงียบ คุณตาก็เลยถามว่า แล้วในย่ามในตะกร้านะอะไรมึงไปขโมยอะไรของใครมา
อืม
คุณแม่ก็เลยพูดให้คุณตาฟังหนูไม่ได้ขโมย แม่พาหนูไปทานข้าวเขามา แม่มึงจะพามึงไปได้ยังไงแม่มึงตายหาไปตั้งนานแล้ว มึงได้ยินไหมมึงได้ยินกูพูดไหมว่าแม่มึงตายแล้ว ด้วยความที่คุณแม่ไม่รู้ว่าตายคืออะไรคุณแม่ก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรคุณแม่ก็บอก มึงไม่รู้หรอก แม่พาหนูไป
อืม
แม่พาหนูไปเมื่อเช้า คุณแม่ก็ยังยืนยันกับคุณตาอย่างนั้นนะครับ ว่าแม่พาหนูไปแม่พาหนูไป คุณตาพอได้ยินอย่างนั้นก็ ข้าวของที่คุณแม่ทานมาได้ก็คือกวัด แกว่งเขวี้ยงลงกับพื้นคือ หกระเนระนาดหมดเลย ก็ไล่ทุบไล่ตีคุณแม่อีก แม่มึงตายไปแล้วมึงรู้ไหมแม่มึงตายแล้วมันไม่กลับมาหามึงแล้วแม่มึงตายแล้ว ไล่ทุบไล่ตี คุณแม่ก็หนีตะเพิด หลบไปอยู่ที่ป่าหลังบ้าน คุณแม่ก็เลย ไปทำที่หลบที่นอนไว้ตรงนั้นไปเอาฟางเอา ต้นกล้าต้นหญ้าที่มันแห้งครับ สมัยก่อนเขาทุบข้าวเอานะครับคุณแม่เล่าให้ฟัง คุณแม่ก็เอามาซุกซุกซุกไว้ ในโพรงหญ้า ต้นสาบเสือทำเป็นที่นอน ก็เอาต้นสาบเสือที่มันล้มโค้ง ไว้เป็นหลังคา คุณแม่ก็ไม่กล้าเข้าบ้านด้วยความที่ตาโมโหร้ายแล้ว ก็มีพวกคุณลุงคุณป้าเขามาตามหาแม่ เขาก็มาถาม ว่ามึงกินข้าวหรือยังมึงกินข้าวกินน้ำหรือยังมึงได้กินข้าวกินอะไรไหม คุณแม่ก็เล่าว่า ยังไม่ได้กินอะไรเลย พวกพี่ๆก็บอกจะพาเข้าบ้านแต่คุณแม่ก็ไม่อยากไปเพราะเข้าไปแล้วคุณตาก็ไล่ตีตัวไล่ทุบไล่ทีไล่ตะเพิดอีก พวกพี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร มีพวกกูอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
พอเข้าไปก็พอคุณตาเห็นคุณแม่ก็ไล่ทุบไล่ตีลูกทุกคนเลยทีนี้
อื้อฮือ
ด้วยความที่แกโมโหร้ายนะครับเหมือนกับ ไม่อยากเห็นหน้าแม่เลยคือแบบโมโหร้ายให้แม่เลย ก็ต้องพากันไปหลบไปลี้อยู่ที่เดิมที่ป่าที่คุณแม่ไปแอบนอนอยู่ โดยมีแดงอยู่เป็นเพื่อน คุณแม่ก็นอนหิวข้าวอดข้าวอดน้ำ ดึกสงัด ก็ได้ยินเสียงนะครับ เสียงเป็นคนเดินมาเหมือนเดิมนะ ได้กลิ่นที่คุ้นจมูกเลยคือกลิ่นเนื้อไหม้ แม่เล่าให้ฟัง ก็ได้ยินเสียงเรียกเหี้ย เดี๋ยวเองเข้าไปบ้านเด้อ เข้าไปเอาหม้อดินนะ แล้วก็ไปจุดไฟในเตา เองใช้ขีดไฟแบบนี้แบบนี้นะ
อืม
จุดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยเอา กิ่งไม้แห้งๆใส่เข้าไปพอมาติดแล้วเองก็เอาถ่านเอาอะไรใส่ไปนะ แล้วเองก็เอาน้ำเนี่ย ไปใส่หม้อ ใส่สักครึ่งนึงแล้วเองก็เอาข้าวนะกรอกลงไป
อื้อฮือสอนนะ
พอเองกรอกไปแล้วไฟเริ่มร้อนเองก็คนคนข้าวมันซะหน่อย หลังจากนั้นเองก็เอาตะคดข้าวเนี่ยตักดูเม็ดข้าวมันใสหรือยัง ถ้ามันใสแล้วเองก็หยินเอาน้ำมันออกนะ น้ำที่เองรินออกไว้เนี่ย เองก็เอาไว้กินเวลาเองหิว เดี๋ยวแม่จะไปแล้ว แม่ไม่ได้อยู่ดูเองหรอกนะ
อืม
เองก็ดูแลพ่อกับพี่เองด้วยเด้อ พอพูดจบสิ้นเสียง คุณแม่ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปทำตามที่คุณยายบอก
ที่ ใจส
พอหลังจากนั้นคุณตาตื่นขึ้นมา มาเห็นคุณแม่กำลังหุงข้าวกำลังนี่ก็เลยถาม มึงไปทำอะไร เดี๋ยวไฟก็ไหม้บ้านหมดหรอก คุณแม่ก็เลยเล่าให้คุณตาฟังว่า แม่ใช้ให้หนูมาหุงข้าว ให้หนูมาหาข้าวหาปลาไว้ให้พ่อกินด้วย ด้วยความที่ว่า คุณแม่เล่าว่าด้วยความที่ว่า แม่พูดถึงคุณยายเยอะมากพูดบ่อยมากคุณตาก็เลย ยอมเปิดใจรับความจริงนะครับแล้วก็มาถามกับคุณแม่ว่า
ครับ
มันเป็นอะไรยังไง คุณแม่ก็เล่าให้คุณตาฟังครับผมว่าเห็นคุณยาย มาหา เอาข้าวมาให้กิน เรื่องก็มีประมาณนี้นะครับผม
อืม นะฮะสุดท้ายท้ายที่สุด <coughs> จากที่ฟังมาตั้งแต่แรกเนี่ยเรื่องของคุณตาหรือว่าคุณพ่อของแม่เราอะนะ เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่ตรอมใจแล้วก็คงเศร้าสลดแล้วก็ไม่คิดว่าลูกของตัวเองที่อายุประมาณสัก4-5ขวบเนี่ย จะได้เจอกับเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอะแฟนของตัวเองอะนะฮะนั่นก็คือแม่ของคุณแม่อีกทีคุณยายอะนะครับก็เลยเหมือนมีอาการดุด่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเครื่องดื่มเข้ามามึนเมาทำให้ขาดสติอาจจะมีดุมีอะไรบ้างแต่ต้องยอมรับว่าคุณแม่ของเราอะ ท่านเป็นคนที่ใจแข็งมากนะครับแล้วก็สู้มากนะ ผมนึกภาพตอนที่คุณเล่าว่าคุณแม่น่ะณตอนนั้นเนี่ย4-5ขวบเองครับคุณผู้ฟังยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอะ พอกลับมาที่บ้านเนี่ยต่างคนต่างก็ ต้องเรียกว่าก็ไม่ได้สนใจใส่ใจกันน่ะพอจะไปถามหาคุณตา ว่าเออแม่อยู่ไหนเพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย คุณยายเนี่ยเขาตายไปแล้วแต่คุณแม่ยังไม่รู้ว่าตายคืออะไรนะครับทุกครั้งที่ไปถามคุณตาก็จะได้รับ การกระทำกลับมาเหมือนกับคุณตาคือดุ ด่าว่าจะด้วยเรื่องของการ ขาดสติด้วยไหมแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงตรอมใจอะไรเงี้ยเลยทำอะไรที่ดูไม่ค่อยดีออกไป แต่ทุกครั้งแม่ของเราก็ยังกลับ มาหาคุณตาอยู่เชื่อว่าความรัก ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยของแม่เรามีเยอะมากอยู่แล้วแต่ต้อง นับถือคุณยายอีกท่านหนึ่งที่แม้ชีวิตจะไม่ได้อยู่ในโลกปัจจุบันแล้วก็ตามจะไปในรูปแบบของดวงวิญญาณหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเขายังกลับมาหาลูกของตัวเองหาข้าวหาปลาแม้กระทั่งสอนวิธีการหุงข้าวให้กับเด็ก 4-5 ขวบนะครับได้กลับมาทำกับข้าวแล้วก็ให้คุณตาที่ครั้งหนึ่งก็เหมือนดุด่าเขาอ่ะก็ยังทำให้กิน จนคุณตาท้ายที่สุดของเรื่องก็คือเหมือนเปิดใจกับเด็ก
ครับผม
4-5 ขวบคนนี้ว่า เขาน่าจะเจอแม่เขาจริงๆ นะฮะ
ครับ
โอ้โห ฟังเรื่องนี้แล้วผมคิดถึงแม่เลยเออยังไงฮะ
คือ คุณตาคือแบบอยากเห็นคุณยายมาก
จริง
จน ออกจากบ้าน
อืม
ไปเรียนไสยเวทที่เขมรครับผม
ครับ
หลายปีเลย กว่าจะกลับมาที่บ้านเกิดอีกที
อือฮึ
เพื่อที่อยากจะเห็นคุณยายครับ
ครับ หลังจากที่กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างคุณตา
แล้ว ก็กลับมาแล้ว มันเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่าเรื่องของคุณตานี่เรื่อง dark ๆนี่เยอะมากครับ คุณแม่เล่าให้ฟัง
เออ
หลังจากที่กลับมา
ครับ
คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่ว่าเคยโหดแล้วก็โหดยิ่งกว่าเดิมอีก
อืม อ้าวเหรอคือหน้ามือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนี่นึกว่าตอนแรกจะกลับมาดีแต่นี่คือ dark มากกว่าเดิมคือโหดร้ายมากกว่าเดิมจากที่เคยโมโหร้ายงี้เหรอครับโอ้โฮ
ใช่ครับ
ลูกหลานอยู่กันยังไงอืม
แล้ว คุณตาเขาเพิ่งมาสุดตอน ช่วงครึ่งชีวิตครึ่งค่อนชีวิตคุณแม่เล่าให้ฟังนะครับคือมาหยุดตอนช่วงครึ่งค่อนชีวิต
ครับ อื
ใช่ครับแล้วคุณแม่ก็เล่าให้ฟังอีกว่า
ม
ไม่เคยรู้จักว่าวันแม่เป็นยังไงเพราะไม่เคยกราบเท้าแม่เลยสักครั้งในชีวิต
อืมๆๆ น้ำตาจะไหลเออจริงๆครับ
คือ ที่ผมรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าผมโทรไปหาคุณแม่เมื่อวันที่12ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
อืม
เล่าให้ฟังคือแกไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลยครับ เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อวันที่12ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ